สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นจากเจ็ดเซียน มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากเจ็ดเซียน งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เลขเด่นจากเจ็ดเซียน เจ็ดเซียนนะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เลขหลวงปู่ให้มา 5 8 ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่าน งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วมา 3 งวดที่แล้วมา 3 นะคะ งวดนี้มา 8 งวดที่แล้วมา 3 งวดนี้มา 8 ก็มีหลายสำนักนะที่มา 8 นะคะ เจ็ดเซียน VIP มา 8 นะคะ 99 พารวย มา 768 เลขในวงล้อก็เด่น 8 นะคะ เลขในวงล้อก็เด่น 8 เลขถุงเงินก็เด่น 8 กุหลาบแดงก็เด่น 8 นะคะ 879 สามตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แต่แอดคิดว่าคงจะมา 8 เนาะ กุหลาบแดงล่างมา 8 7เซียนล่างนะคะ7เซียนล่างก็มา8นะคะ7เซียนล่างก็มา8ดวงวันนี้มา2 5 1แล้วก็8ท่านชอบหรือไม่ เลขถุงเงินก็มา8นะคะ เลข7เซียน VIP ก็มา8ต่อไป เลขเทวดา ลูกเทวดานะคะ ลูกเทวดาบัวหลวง ก็มา8บัวหลวงมา2ก็มี2528นะคะ เพชรนพเก้า และก็ทองคำนำโชค เพชรนพเก้าทองคำนำโชค เพชรนพเก้ามา5นะคะมา5มา1แอดชอบ1813นะคะ ทองคำนำโชคก็มา8นี่ก็มา8นะคะ ลูกเทวดาก็มา8รวย คนมีโชคก็มา8นะคะ รวยคนมีโชคก็มา8บัวหลวงมา18รวยมา18นะคะ สรุปแล้วแอดที่เห็นในขณะนี้นะคะ เด่น8นะคะเด่น8เด่น8มากที่สุด นะคะแล้วก็มา1มา5 8 1 5นะคะ ราชาโชคก็มา8นะคะ เรามาดูตัวนี้เลขฝ่ามือ ที่เขาวิเคราะห์รางวัลที่1นะคะหลักร้อยมี1 2 6 7หลักสิบมี4 5 9 0หลักหน่วยมี6 7 8 9แต่ว่าแอดชอบตัวเด่นนะคะที่มี8นะคะ อันนี้เป็นเลขฝ่ามือ ท่านชอบหรือไม่นะคะ ทีนี้มาดูเขาวิเคราะห์เลข2ตัวนะคะ เขาวิเคราะห์เลข2ตัว นี่ค่ะ7เซียนเลขท้าย2ตัวมา1 2 6 7หลักหน่วย6 7 8 9เลขที่มาชนกันก็คือ6กับ7นะคะ รวยคนมีโชค08กับ18ก็เป็นเลขที่ชอบเหมือนกันนะคะ เรามาดูเลขเด่นตารางเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของ7เซียนเขาให้มา5นะคะเด่น5มี55 56 57 58 59แล้วก็50ถ้าชอบ5นี่ก็คงจะเป็น50เนาะ มาหลายสำนักถ้ามี8ก็มี88 89 80 81 82แล้วก็83ตารางสูตรล็อกถูกทุกงวดใช่ถูกทุกงวดนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีขาว ถูกทุกงวดจริงๆ789อันนี้ก็เคยเข้านะคะ435เลขฝ่ามือ789มาตรงกัน นะคะเลขฝ่ามือมาตรงกันเลยค่ะ789 789อันนี้เป็นคลังเลขเนาะสี่แยกคอกวัว หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยให้ท่านพิจารณาดูนะคะ ส่วนมากแอดจะชอบตรงนี้เพราะว่า เข้าทุกงวดเลยจ้า ตรงนี้เข้าทุกงวดนะคะ พิจารณาดูดีๆเข้าทุกงวด แล้วก็เลขราชาโชคนะคะที่ว่ามา8เลขถุงมือก็มา8สรุปแล้วงวดนี้เลขเด่น ของ7เซียนก็คือเลข8นะคะเลข8เลข8แต่ว่าแอดคงจะ ชอบตรงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เลขงวดนี้ ของเจ็ดเซียนเด่น 8 นะคะ เด่น 8 หรือจะเป็น 58 ก็พิจารณาดูดีๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดี ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดี ให้ท่านถูกหวย ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล จงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ท่านกดไลค์กดติดตามแล้ว กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ